ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอแม่แตงกันนะครับ คืนนี้เราจะนอนกันที่คาเฟ่อินไวนะครับ เป็นที่พักอยู่ในธรรมชาติเลยนะครับ ไม่มีแอร์ มีแต่พัดลม แต่บอกได้เลยว่าห้องพักเนี่ย สุดยอดแห่งความโรแมนติกครับ เพราะด้านหน้ามีลำธาร แล้วก็มีอ่างอาบน้ำให้เรานอนแช่สบาย รับรองครับ ไม่ผิดหวัง แนะนำเพื่อนๆเลยนะฮะ ใครมีโอกาสที่จะมาที่อำเภอแม่แตง ก็อย่าลืมแวะมาพักที่นี่นะครับ
แล้วกลางคืนเนี่ยไอ้ที่เห็นมีย่างๆนี่มีอะไรให้ย่างอ่ะ
เอ่อลูกค้าจะนำมาเองก็ได้หรือไม่ก็ต้องสั่งจองบาร์บีคิวล่วงหน้าก่อนอะไรประมาณเนี้ยค่ะลูกค้า
บาร์บีคิวซีฟู้ดหรือเป็นหมูกระทะ
หมายถึงหมายถึงเตาปิ้งย่างบาร์บีคิวค่ะ
ไม่หมายถึงไอ้ที่อาหารให้เตรียมให้เนี่ย
เอ่อหมายถึงเราเตรียมให้หรือลูกค้ามาเอง
เตรียมให้ไง
ไม่ที่ให้จองอ่ะที่ให้จอง
อ๋อถ้าจองก็จะเป็นบาร์บีคิวอย่างเงี้ยค่ะลูกค้า
เป็นหมู
บาร์บีคิวเป็นไม้ค่ะเป็นหมู
เอาเป็นบาร์บีคิว
ใช่ค่ะ
เป็นไม้เสียบเลยใช่ไหม
อ๋องั้นเราก็ต้องซื้อในเมืองมาเลยถ้าจะกินอาหารทะเล
ใช่ค่ะ หรือไม่ลูกค้าก็จะเอาอะไรลูกค้าก็ซื้อกล่องหมูอะไรมาให้เดี๋ยวเราก็จะมีเตาปิ้งย่างให้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
หรอแล้วพวกไอ้ถ่านเถินมีป่ะ
ค่ะมีค่ะเราก็เตรียมให้ลูกค้าทุกอย่างเลยตอนที่จัดโต๊ะให้ เราก็จะมีเตาปิ้งให้แล้วก็เขียงมีดจานเนี้ยค่ะ